มีแค่เจ็ดตัววะไปไหนคนเจมยังไม่เข้ามา ระวังระเบิดบั๊กด้วยนะ พี่วิทย์ระวังระเบิดบั๊กพี่วิทย์ ใจเย็นใจเย็น
อยากจะเล่นบวก
เฮ้ยบวกบีบนเยอะหน่อย ดูท่านเอด้วยท่านเออ่ะดูด้วย
มันต้องมี
ท่านเอมายัง
สวย ระเบิด ระวังพี่วิทย์ระวัง
Bomb has been planted.
เฮ้ยวางเอแล้ว
วางเองแล้วไวมาก สามแยก
โอ้ยบีบักบีบัก บีบัก เก็บมันเก็บมันเอามันเอามันโอ้โหบีบักเอามันดิ
อะไรเนี่ย ซองหา
โอ้โหหน้าลุมหน้าลุมเอ
โดดไปแตก
บีบักบีบัก
อีบักหนึ่งแท่นหนึ่ง
เออ เฮ้ยในห้องเอ กู้กู้ ดูสามแยกไว้ดูสามแยกไว้คนหนึ่ง เอามันเอาหัวมันสามแยกมาไหน เอาตอมกู้ไปกู้ไปเอาตอมกู้ไป
ดูแท่นดูแท่น
กู้ไปเลยกู้ไปเลย
ดูแท่นด้วยดูแท่นด้วย
Bomb defused.
สวย
สวย
โอ้เกมหลุดว่ะ โอ้เว้นคำเลย
Mission success.
โดนซองหาอะไรไม่รู้เมื่อกี้
All right,
โอ้โหก่อน ไม่ได้บานมาแจมเย็บ
วิ่งไปแตกเลย
ปล่อยแท่นปล่อยแท่นวางสีไฟไว้เหมือนเดิมมาบอกบีบน พี่วิทย์ปล่อยแท่นพี่วิทย์มานี่มาบีบนนี่พี่วิทย์
ยาว
ดูยาวไว้ด้วยนะ ท่านเอดูไว้คนหนึ่ง เฮ้ยบีบนกำลังมา ปาคอนฟิตเข้าไปเลยไหน เฮ้ยดูบีท่านเอท่านเอ โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วท่านบีท่านบีตัวหนึ่งท่านบีตัวหนึ่ง เจ็บหนักเอามันมันเออ สวย มันเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเออสวย
วิ
วัดไม่โหด สวยสวย
ทำไมไม่แตกฮะ
นี่ใคร อยู่ที่หนึ่งเหรอหล่อจังเลยโอ้โห
โอ้ย ก่อนไม่รีบานไม่โหดเลยเยอะ เก้าเก้าแทน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเหมือนเดิมเหมือนเดิม ระวังระเบิดบั๊กไหน ระวังระเบิดบั๊กระวังอบใจเย็นเย็น
ชิดเคเกือบตาย
ไหนอย่าบุกไหนใจเย็นๆคนเยอะกว่า บอกแล้วอย่าบุก
เฮ้ยสามดอกทำไมเป็นแบบนั้นนะพี่ <laughs> ฝั่งนู้นอ่ะ
ใจเย็นมันยังไม่เอาจริงก็ได้
อ๋อเหรอ
เฮ้ยบีบอลมาช่วยหน่อยดิ ดูท่านเอด้วย
ยาวมาแล้ว
เฮ้ยท่านบีท่านบีเจ็บ
สามแยกสามแยกสามแยก
สามแยกหลังโอ้โห
สามแยกหลัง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 
โอ้ยไม่ทันพี่
บีบนบีบน เอามันเอาหัวมันบวกบวกเอามันเอามันโอ้โห
โอ้โห
ใส่ลูกแล้วตอมใส่ลูกหนึ่งหนึ่งกับมัน
โหดไป
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเก็บเสียง
หูเลือดยังเต็มอ่ะ
หนึ่งหนึ่งกับใครอ่ะ
เก็บเสียง
โหดร้าย
อะตอมใจเย็น มันอยู่หน้าหลุมเอระวัง ก่อนมันรีบานตัวนี้ก่อนมันรีบานระวัง
โคตรโหดเลย
ใจเย็นใจเย็นไปบีเลยไป เอาตอมไปก้นเลยเดี๋ยวพี่ดูให้
Bomb has been planted.
เอามัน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 ไม่เห็น
โหดว่ะ
เอ้ยกูเลยสุดโอ้สวยสวย
โหดเลยตัวนี้
สุดหล่อมึงใจเย็นใจเย็น
โอ้โหใจเย็นมีการจะกด <laughs> อันนี้
Bomb defused.
ไม่แคนก่อนปฏิบัติเอ้ยใน YouTube
อ๋อเหรอ
มันดังนะ
Mission success.
สุดยอด
เราก็ลงไปแล้ว YouTube อ่ะแคนเราก็ลงแล้ว
ตอนนั้นไม่บายอ๋อ
ปานสตาร์ท็อปสลายพวก
ใช่ไหม นายถ่ายไว้นะนาย
สไนเปอร์
ใจเย็นใจเย็นบวกบีบนหน่อยดูยาวไว้ดูยาวไว้ดู ดูยาวไว้ดูยาวไว้ ท่านเอมายังดูท่านเอบีบนกำลังมา หาเลยระเบิด โดดท่านแล้วโดดท่านแล้วโดดท่านไหนอย่าออกไป ท่านท่าน
ยาวสองยาวสอง ยาวสองยาวสอง
น้องน้องนี่
โดดแท่นแล้วโดดแท่นแล้ว
โอ้โหสามแยก สวยสวยใจเย็นใจเย็น บีวินไปเฝ้าบีบนบีบน
ไม่เห็น
เฮ้ยท่านเอมา ออกท่านเอ ยิงมาดิ ยิงหัวมัน เออ
ยิงหัวมันเลยเหรอ
เดี๋ยวตัวเดียว
สองสองพี่
ใจเย็นใจเย็น
ก็ได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอามันเอาหัวมันดิมันไม่เห็นโอ้โหท่านเอท่านเอ อยู่นะท่านเอตัวหนึ่ง โอ้โหวิ่งเนี่ย
หลัง หลัง
อืม
ใช่ไหม
เอาไม่ไม่ไม่สิบเอ็ดเองเอาไม่ไม่
ไม่ไหว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โหดไป ผมเดินเก็บเสียงไม่เป็นพี่
เก็บเสียงหน่อยเก็บเสียง
<laughs> มาหมดจู่โจม
สามแยกดูสามแยกไว้นะแท่นเอดูด้วย
ดูอยู่ครับ
ระเบิดโอ้โหเฮียระเบิด สวย
ยาวตัวยาวตัวยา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 ว ตัวสองตัว
ยาวอีกหนึ่งตัวนะพี่
อบไฟเย็นอบ
ยาวเข้ามุมยาวเข้ามุม
ยาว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 
สวยแลกกันแลกกัน เหลือสองตัวเองเหลือสองตัวเอง สวย อยู่ไหนอยู่ไหนบีบน หน้าหลุมเนี่ย เฮ้ยบีบนช่วยหน่อย น้องน้องขึ้นไปดิยิงมันอะตอม
กำลังขึ้นไปพี่
ยิงมันยิงมัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
รอมันรอมันรอมัน เราเราเรา
เออสวย วินเดียววินเดียววินเดียว
<laughs> โอ้
สวยสวย
ตุยตูดมัน
สวยสวย <laughs> เอามามามาใจเย็นใจเย็นเหมือนเดิมเหมือนเดิม อบใจเย็น อ่อนมันริบานทำไมโหดจังวะ ใจเย็นใจเย็นวินเดียว สวยไหนระเบิดบักมันสวย ระวังอะตอมเอาระวัง เฮ้ยดูยาวด้วยนะท่านเอมายังดูด้วย
ยาวสองยาวสอง
พี่ยาวหลุดไหม
บวกเราต้องบวก เฮ้ยยาวยาวมีอยู่ใจเย็นใจเย็น เราเราดันไว้เราดันไว้ เราไประวังพี่วิทย์ระวังถอยมาก่อนพี่วิทย์ถอยมา
วินสุดท้ายพี่
สวย เหลือตัวเดียวเหลือตัวจบ
เดทเก้าได้สาม
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งเจมา
โอ้โห ที่หนึ่งหล่อชิบหายเลย
เจมาเจมัน
โคตรหล่อเลย